สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงแบบนี้กันหน่อยนะครับ โทมัสทูเคิลครับบอกว่าไม่มีลดแลกแจกแถมอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากว่าเดฟแอชปลิกเวต้ากัปตันทีมเชลซีเนี่ยจะย้ายไปซบต่างดาวบาร์เซโลนาต้องจ่ายราคาเต็มเท่านั้น มาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับบอกว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยผู้จัดการทีมสิงห์ไฮโซเชลซีครับยืนกรานชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ต้องการทำตามข้อเรียกร้องของเซซ่าอาชปลิกเวต้าครับยอมลดค่าตัวเพื่อให้เขาเนี่ยย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาง่ายขึ้นนะครับ กองหลังวัย สามสิบสอง ปีครับเหลือสัญญากับสิงห์บลูอีกแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้น และมีรายงานว่าต้องการย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาโดยร้องขอให้ต้นสังกัดตัวเองเนี่ยช่วยลดค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้ให้หน่อยนะครับ อย่างไรก็ตามครับทูเคิลเนี่ยออกมายอมรับว่าไม่แน่ใจว่าจะทำตามคำเรียกร้องของเซซ่าแอสปลิเกต้าเนี่ยได้หรือเปล่านะครับมาฟังคำพูดของโทมัสทูเคิลกันหน่อยเขาบอกว่าเออมันเป็นคำถามที่ยากนะเพราะผมเองเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจว่าจะทำตามที่แอสปลิเกต้าขอได้หรือเปล่า เมื่อมันมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการผมแค่อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าเราพยายามมากแค่ไหนกว่าจะได้ตัวคาลิดูคูลิบาลีซึ่งเป็นผู้เล่นในระดับทีมชาติและมีอายุใกล้เคียงกันกับเซซ่าอาชปลิกเวต้านะ เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญอย่างมากกับสโมสรนาโปลีขณะที่เราเนี่ยมีผู้เล่นทีมชาติสเปนที่เป็นถึงกัปตันทีมเชลซี ผมมองเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับเดียวกัน แต่ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยน่าจะไม่ได้มองเขาในระดับนั้นหรอกดังนั้นผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้ตามที่เขาต้องการหรือเปล่าเพราะเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่นะสำหรับเดฟอะ ผมเนี่ยไม่อยากจะคิดมากเกี่ยวกับสโมสรอื่นอยากจะโฟกัสแค่เรากับสิ่งที่เราต้องการ ผมบอกอย่างนั้นกับเขาและผมเองเนี่ยก็บอกว่าเข้าใจในแง่ส่วนตัวและระดับความเป็นมืออาชีพแต่ผมไม่ได้อยู่ในบทบาทที่จะมอบสิ่งที่เขาต้องการได้ผมเป็นผู้จัดการทีมเชลซีจะต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเชลซีเท่านั้น เขาไม่ชอบมันแต่เขาเข้าใจมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาเพราะอีกสโมสรเนี่ยมันอยู่กับเขาอย่างถาวรวันที่หนึ่งกันยายนนี้เมื่อทุกอย่างสงบลงจากนั้นเขาจะได้เล่นในระดับสูงสุดของตัวเองและเมื่อถูกถามว่ารู้สึกรำคาญไหมที่บาร์เซโลนาพยายามจะเซ็นสัญญากับลูกทีมของเขาชูเคิลก็ตอบว่าก็อาจจะนิดนึงอ่ะนอกจากนี้ครับชูเคิลเนี่ยยืนยันว่าอยากได้เซนเตอร์แบ็กถนัดเท้าซ้ายแต่ก็ยอมรับว่าเป็นไปได้ที่อาจไม่มีนักเตะใหม่มาเสริมทัพหลังมีปัญหาในการทำสัญญากับนาธานอาเก้และเพรสเนลคิมเพมเบ้นะครับมาฟังคำพูดของอ่าชูเคิลกันต่อเขาบอกว่า เราเนี่ยกำลังมองหาผู้เล่นที่เล่นฝั่งซ้ายได้เอาตรงๆนะอันโตนิโอ รูดิเกอร์เนี่ยเล่นฝั่งซ้ายโดยที่ไม่ได้ถนัดเท้าซ้ายเลยบางทีคูลิบารี่อาจจะต้องไปเล่นในที่ตรงนั้นนอกจากเขาจะยืนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายในแผงกองหลังสี่คนมาแล้ว <laughs> แต่ก็เอาเหอะไว้มารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมันไม่ใช่แค่สักแต่จะดึงนักเตะใหม่มาเพื่อให้มันครบๆเราต้องการตัวนักเตะใหม่เพิ่มก็จริงแต่ก็ต้องมีคุณภาพด้วยนะดังนั้นเราจึงไม่เร่งรีบตัดสินใจมันไม่ใช่แค่คุณภาพนะมันต้องรวมถึงระบบการเล่นด้วย ผมก็ให้สัมภาษณ์แค่นี้แหละ อันนี้ก็คือคำพูดของโทมัสทูเคิลครับที่มีต่อการให้สัมภาษณ์ที่รัฐฟลอริดานะครับว่าถ้าจะขายเดฟหรือว่าอาร์ชปลิกเวต้าออกจากทีมให้กับบาร์เซโลนาเนี่ยต้องจ่ายในราคาเต็มเท่านั้นสำหรับบาร์ซ่านะครับเพราะว่าไม่มีการลดแลกแจกแถมไม่มีการต่อรองอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเสียเดฟทั้งทีเนี่ยมันเป็นการเสียที่ครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับเชลซีนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเลยสำหรับอนาคตของกัปตันเดฟอาร์ชปลิกเวต้านะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงกับสวีดัสสวัสดีครับ